สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2567 เรามาถึงชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎแล้วค่ะ เราจะมาดูนะคะว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง และจะมีอะไรที่ติดขัดบนเรื่องราวดีๆย่อมมีเรื่องราวที่ไม่ดีเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่ไม่ดีเกิดขึ้นเราจะมีวิธีแก้ไขไหม และจะทำอย่างไร และจะทำอย่างไรให้มันเป็นเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมานะคะ เราจะใช้ทั้งหมด3ศาสตร์นะในครั้งนี้นะคะ คือศาสตร์ไพ่ญี่ปุ่น คือไพ่โคโคโรโนะศาสตร์ไพ่ยิปซี และไพ่ออราเคิลเอาละค่ะ มาดามขออนุญาตชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณ เราจะใช้ไพ่ทั้ง3ศาสตร์ในการเปิดดวงของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ขออภัยนะคะ กรีดตรงนี้กว้างไปนิด ขออนุญาตกรีดใหม่นะคะ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2567 นี้ เรื่องราวดีๆของคุณคือเรื่องใด และจะเป็นอย่างไรบ้าง เราใช้สามศาสตร์ในการขยายเรื่องราวดีๆของคุณนะคะ เป็นการทำครั้งแรกที่ใช้สามศาสตร์แล้ว ทำมาแล้ว 2-3 คลิปนี้ ซึ่ง โอเคนะคะอ่ะเรามาดูก่อน ใน ไพ่ใบแรกสำหรับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎ ได้ไพ่ใบที่31ได้ราศีธนูและก็ราศีมังกร ราศีธนูธาตุไฟ ราศีมังกรธาตุดิน ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดีนะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน เกี่ยวกับเรื่องการงานต้องบอกเลยนะว่าไพ่เตือนถึงความกระตือรือร้นนะคะ ต้องมีความกระตือรือร้น ไพ่ใบต่อมาไพ่ใบที่2ได้ไพ่ใบที่12นะคะ ได้ราศีธนูอีกแล้ว แล้วก็ราศีกุม ราศีธนูและราศีกุม ธนูธาตุไฟกุมธาตุลมนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดีอีกนะ เป็นไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องการงาน2ใบแล้วนะสำหรับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่52ได้ราศีพิจิกและก็ราศีมังกร พิจิกธาตุน้ำมังกรธาตุดิน ไพ่ใบนี้จัดเป็นไพ่กลางๆนะคะ เป็นไพ่กลางๆ ดังนั้นน่ะเรามาดูว่า ในเมื่อขึ้นไพ่ดีถึง2ใบสำหรับชาวราศีกรกฎไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ใบกลางๆเกี่ยวกับเรื่องการงาน มันมีอุปสรรคติดขัดนะคะอุปสรรคติดขัดคืออะไรเรามาดูกัน ไพ่ใบแรกได้ไพ่ใบที่31เขาบอกว่าการงานของคุณน่ะมีโอกาสที่จะก้าวหน้าบรรลุเป้าหมายตามที่คุณคาดคิดไว้ใครก็ตามชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎใครก็ตามที่ทำอะไรแล้วตั้งเป้าหมายทำอะไรแล้วมีเป้าหมายของชีวิตมีเป้าหมายของการทำงานบอกได้เลยว่าการงานของคุณจะบรรลุเป้าหมายแต่เป็นการทำงานที่ต้องขยันแล้วก็ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างมากนะคะด้วยราศีกรกฎเองเป็นราศีที่มีความอ่อนไหวในตัวง่ายนะคะ ขี้เกียจหรือพูดง่ายๆรักสบายนั่นแหละเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะดีสิ่งที่มันจะโดดเด่นสิ่งที่มันจะบรรลุเป้าหมายได้ นั่นคือการทำงานด้วยความขยันและอดทนถ้าคุณขยันและอดทนงานของคุณจะสู่เป้าหมายเพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องงานจะเกิดขึ้นสำหรับคนที่ขยันและมีความอดทนใบที่2บอกถึงการที่เรียกว่างานที่เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางหรืองานที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดคำจาต่างๆนะคะ หรืองานที่เกี่ยวกับการใช้ไอเดียการออกแบบ แสดงความคิดเห็นหรือ การใช้ความคิดที่ ฉีกแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครการที่ทำอะไรที่ แยบยล ยากต่อการเลียนแบบบอกได้เลยว่างานที่คุณคิดงานที่คุณทำจะบรรลุเป้าหมายได้ด้วยดีนะคะแล้วประสบความสำเร็จขออย่างเดียวให้คุณย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่คุณทำให้เกิดความชำนิชำนาญให้มากๆแล้วคนที่จะลอกเลียนแบบคุณจะไม่สามารถทำอะไรได้ บอกได้เลยว่าเป็นงานที่ เป็นความสามารถเฉพาะตัวของคุณเป็นงานที่เขาเรียกว่าเมื่อทำออกมาแล้วคุณจะมีความโดดเด่นคุณจะมีอีโก้มากเลยทีเดียวคุณจะมี power มีเขามีทั้ง power มีทั้งออร่าในการทำงานต้องมี power มากๆนะคะออร่าก็จะเกิดแล้วก็จะมีความโดดเด่น ต้องมีอีโก้ในการทำงาน เชื่อมั่นตัวเองให้มากๆนะคะเขาบอกว่าทำอะไรก็ตามด้วยราศีกรกฎเป็นคนที่ อาจที่จะโลเลสักนิดนึงมันต้องมีอีโก้ในการทำงานเชื่อมั่นตัวเองให้มากๆทำงานด้วยความกระตือรือร้นถ้าใครที่ไม่ได้กระตือรือร้นคำพยากรณ์อันนี้เรื่องราวดีๆอันนี้มันจะไม่เกิดขึ้นนะต้องบอกก่อนนะสำหรับเนี่ยเพราะทำไมเวลาทุกครั้งที่มาถึงราศีกรกฎมาดามจะเน้นตรงนี้ด้วยราศีกรกฎเขาเป็นคนที่มีสองขั้วขั้วหนึ่งถ้าขยันเขาขยันนะคนไหนที่ขยันขยันแบบ เต็มที่เลยถ้าเป็นขั้วของความขี้เกียจเขาก็จะขี้เกียจแบบชนิดที่เรียกว่า พูดยากห้ามยากเตือนยาก บังคับยากมันยากไปซะหมดทุกอย่างเป็นการเอาแต่ใจตัวเองค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นนะมาดามถึงได้ย้ำไงว่าใครก็ตามที่ขยันใครก็ตามที่มีความอดทนในการทำงานใครก็ตามที่มีเป้าหมายในการดำเนินงานดำเนินชีวิตคุณจะบรรลุเป้าหมายมันจะเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้เลยแต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นแบบนี้ คุณไม่มีเรื่องราวดีๆอันนี้เกิดขึ้นนะต้องบอกก่อนทีนี้ใบสุดท้ายมันเป็นไพ่กลางๆไพ่กลางๆมันย่อมมีอุปสรรคติดขัดอุปสรรคติดขัดสำหรับชาวราศีกรกฎให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องปัญหาต่างๆในการที่คุณมีอีโก้ค่อนข้างสูงสักนิดนึง บางครั้งคุณอาจจะใช้คำพูดคำจาที่พูดประชดประชันไปโดยไม่รู้ตัวแล้วบังเอิญไปประชดประชันกับผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นมันก็เลยจะทำให้ผู้ใหญ่คอยจ้องจับผิดหรืออาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าเราไปพูดประชดประชันหัวหน้างานเราหรือคนที่ มีอายุงานมากกว่าเราแล้วเขาไปฟ้องผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็เลยคอยจ้องจับผิดว่าเอ๊ะมันเป็นจริงไหมเพราะฉะนั้นทางที่จะรอดได้เนี่ยไพ่ โคโคโรโนะบอกว่า อะไรก็ตามที่มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวของคุณให้คุณยื่นมือเข้าช่วยกับหัวหน้างานเลยเจ้านายเลยว่าอันนี้คุณถนัดคุณอาสาที่จะทำให้ คนที่จะไปยุแย่คุณคนที่คิดไม่ดีต่อคุณอุปสรรคติดขัดต่างๆมันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้มันจะกลายเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตคุณ ในเรื่องงานไปสมดทุกเรื่องเลยด้วยเพราะฉะนั้นโดดเด่นจริงๆเลยนะสำหรับชาวราศีกรกฎ คนที่กระตือรือร้นเท่านั้นนะคือเรื่องงานนะคะคือเรื่องงานถ้าเรื่อง <coughs> อย่างอื่นเดี๋ยวมาดูว่าแล้วไพ่ยิปซีล่ะจะบอกความโดดเด่นของคุณเกี่ยวกับเรื่องไหน อ่ะโดดเด่นเรื่องงานอีกเช่นกันนะไพ่ใบแรกได้อัศวินดาบ ไพ่ใบที่สองได้ราชินีดาบนะคะแล้วไพ่ใบที่สามจะได้อะไร Tower เขาบอกว่า โดดเด่นเรื่องงานมากเลยทีเดียวงานที่สามารถทำคนเดียวได้ไพ่ โคโคโลโนะก็บอกว่างานที่ควรจะตัดสินใจหรืองานที่จะควรทำคนเดียวแต่คุณสามารถที่จะทำเป็นกลุ่มได้นะแต่การตัดสินใจหน้าที่จะต้องเป็นคนเดียวในไพ่ยิปซีก็บอกอีกว่างานที่ต้องออกไปสู้ไปลุยกับงานงานที่จะต้องเหนื่อยมากหน่อยงานที่คุณจะต้องสามารถทำคนเดียวแล้วมีเกณฑ์ของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งที่คุณไม่คาดคิดนะคะได้แบบปุบปับกระทันหันแต่ในไพ่เตือนว่าต้องระมัดระวังความใจร้อนของคุณความใจร้อนความวู่วามเช่นเดียวกันกับไพ่ โคโคโลโนะเลยเตือนในใบสุดท้ายว่าอุปสรรคติดขัดมันมาจากความใจร้อนความวู่วามการใช้คำพูดคำจาที่แรงเกินไปชอบพูดประชดประชันหรืออาจจะพูดตรงพูด ขวานผ่าซากทำให้คนที่เขารับฟังอ่ะไม่โอเคถ้าเกิดบังเอิญนะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานระดับล่างๆไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเป็นเพื่อนร่วมงานที่เขามีอายุงานมากกว่าเราเขาอาจจะไปฟ้องเจ้านาย ทำให้เรื่องราวดีๆที่มันน่าจะเกิดขึ้น การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่มันน่าจะเกิดขึ้นมันจะสะดุดติดขัดเกิดขึ้นได้นะจากความใจร้อนความวู่วาม การที่เขาเรียกว่า พูดไปแบบไม่ได้ยั้งคิดของตัวเรา แต่บางครั้งต้องระวังควบคุมอารมณ์ว่าอย่าให้โมโหนะพอเวลาที่คุณโมโหแล้วคุณจะควบคุมอารมณ์ตัวคุณเองไม่ได้พอคุณควบคุมอารมณ์ตัวคุณเองไม่ได้คุณจะใช้คำพูดคำจาที่คุณคาดไม่ถึง หรือคุณไม่คิดว่าคุณจะพูดแบบนี้ออกไปเพราะว่าคุณไม่ได้คิดก่อนพูดแล้วมันจะส่งผลร้ายต่อตัวคุณได้เพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆมันจะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณใช้คำพูดคำจาค่อนข้างแรงเกินไปนะคะตำแหน่งต่อมามาดูเกี่ยวกับไม่ใช่ตำแหน่งต่อมามาดูไพ่ Oracle บ้างไพ่ Oracle จะบอกอะไรกับคุณ ได้ ค้อนที่ทุบใจแล้วใจเนี่ยแข็งเป็นหินแล้วนะทุบยังไงก็ไม่แตกละ คนงัดข้อแล้วก็ลมที่กลางเขาบอกถึงเรื่องอะไรบอกถึงเรื่องความอดทนของตัวคุณนะคะในที่นี้เขาบอกว่าไพ่เนี่ยเตือนกันสอดคล้องเลยนะเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นได้คุณต้องมีความอดทนคุณเป็นคนที่ได้รับแรงกระทบมาเยอะแล้วนะ แล้วคุณก็เป็นคนค่อนข้างมีความอดทนสูงเพราะฉะนั้นแรงกระทบต่างๆที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะค่อนข้างเยอะ คุณก็สามารถข้ามผ่านมาได้แล้วต้องไม่รู้กี่เรื่องเพราะฉะนั้นระมัดระวังสักนิดหนึ่งจะมีคนคอยงัดข้อกับคุณแน่นอนเพราะความโดดเด่นของคุณมันคือเรื่องงานเรื่องงานที่มันจะทำให้คนเนี่ยคู่แข่งของคุณหรือคนที่ไม่หวังดีต่อคุณหรือคนที่เขารู้สึกหมั่นไส้ รู้สึกอิจฉาคุณเนี่ย จะโจมตีคุณจะใส่ร้ายคุณจะเป็นคู่แข่งของคุณนะคะคุณมีคนคอยปกป้องมีคนคอยคุ้มครองคุณไหมคุณมีคนคอยปกป้องคุ้มครองคุณแต่เขาเป็นการปกป้องได้แค่เพียงชั่วคราวเท่านั้น ได้แค่เป็นเพียงบางเรื่องบางราวเท่านั้นสิ่งที่จะปกป้องคุ้มครองคุณได้ดีเนี่ยตัวคุณมากกว่าเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องอารมณ์ให้มากๆมาดูไพ่ขยายนะคะไพ่ขยายสำหรับ ชาวราศีกรกฎไพ่ใบแรกนะคะไพ่ขยายว่าจะเป็นอย่างไร ไพ่โคโกโรโนะบอกว่าได้66ได้ราศีกรกฎได้ราศีพิจิกนะคะกรกฎกับพิจิกเนี่ยธาตุน้ำธาตุน้ำในที่นี้แล้วยังเป็นเลือดกรุ๊ปโออีกเขาเตือนว่าให้คุณรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะทำตัวให้น่ารักเข้าไว้ธาตุน้ำในที่นี้ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่ดีไพ่จึงบอกว่าคุณจะได้รับความรักได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากคนที่เขามีอำนาจเหนือคุณได้เพียงแต่คุณต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนคุณต้องรู้จักใช้คำพูดคำจาที่หวานหูเข้าไว้ต้องรู้จักคล้อยตามในบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่แข็งจนเกินไปแล้วมันจะส่งผลดีเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องงานได้เลยทีเดียวจะบรรลุเป้าหมายได้เลยทีเดียว ไพ่ใบต่อมา สำหรับไพ่ยิปซี ได้9ไม้เท้า9ไม้เท้าบอกถึงการที่เรียกว่าถึงแม้จะมีคนคอยให้การช่วยเหลือคุณก็จริงแต่เขาไม่ได้ช่วยเหลือคุณเยอะนะเขาช่วยเหลือคุณแค่เพียงเล็กๆน้อยๆตัวคุณเองอาจจะมีเรื่องราวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้เพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ ถ้าคุณไม่ใจร้อนถ้าคุณไม่วู่วามถ้าคุณใช้คำพูดพยายามพูดให้น้อยถึงแม้ในความคิดของคุณมีเรื่องราวที่จะต้องพูดแก้ตัวอีกเยอะแยะมากมายหรืออาจที่จะต้องพูดชี้แจงอีกเยอะแยะมากมายแต่เวลาที่คุณพูดชี้แจงอะไรไปปุ๊บเนี่ยคนเราอารมณ์มันจะขึ้นเพราะฉะนั้นเขาบอกให้พูดน้อยๆนะคะพูดน้อยๆใช้ความคิดใช้วิจารณญาณเยอะๆแล้วคุณจะข้ามผ่านจุดตรงนั้นไปได้มาดูไพ่สำหรับ ไพ่ Oracle บ้างไพ่ Oracle บอกว่า ให้หมั่นดูแล คนที่คุณรักนะคะหรือหมั่นดูแลหน้าที่การงานของคุณอย่างใกล้ชิด ดูแลเอาใจใส่งานของคุณอย่างใกล้ชิดอะไรที่มันผิดพลาดอะไรที่มันจะต้องแก้ไขให้คุณดูแลแก้ไขงานของคุณแล้วอุปสรรคติดขัดต่างๆที่มันจะเข้ามาหรือแม้กระทั่งศัตรูคู่แข่งที่คิดร้ายคิดไม่ดีต่อคุณคุณมีความอึดมีความอดทนมากอยู่แล้วคุณมีคนคอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณถึงแม้จะเป็นแค่เพียงน้อยนิดก็จริงแต่ถ้าคุณดูแลเอาใจใส่งานของคุณอย่างใกล้ชิดดูแลเอาใจใส่งานของคุณอย่างทนุถนอมอย่างที่มีความสุขกับการทำงานไม่ใช่ทำไปให้มันแค่ผ่านไปเพียงเป็นวันๆเพียงวันๆหนึ่งเท่านั้นงานของคุณจะเป็นเรื่องราวดีๆในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ได้บอกได้เลยว่ามันค่อนข้างโดดเด่นเรื่องการทำงานทีนี้เรามาดูว่าแล้วเรื่องอย่างอื่นล่ะการเงินจะเป็นอย่างไรการเงินในที่นี้เขาบอกว่ายิ่งมีความกระตือรือร้นมากยิ่งได้เงินมากแต่เงินในที่นี้เก็บอยู่ไหมเก็บไม่อยู่นะต้องบอกก่อนเลยนะว่าชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎการเงินของคุณน่ะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับตัวคุณเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นคือถ้าคุณกระตือรือร้นมากคุณได้เงินมากถ้าคุณกระตือรือร้นน้อยคุณได้เงินน้อย แต่ว่าต้องให้ระมัดระวังว่ามันอาจจะมีเรื่องเสียหายหรือมีเรื่องจับจ่ายใช้สอยหมดไปกับเรื่องที่คุณไม่คาดคิด อาจจะหมดไปกับเรื่อง เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆอย่างเช่นว่าโทรศัพท์มือถือก็ได้หรืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ภายในครัวเรือนหรือแม้กระทั่งรถลาก็ได้ด้วยเช่นกันอาจจะมีเกณฑ์ของการต้องซ่อม มันอาจจะเสียกระทันหันปุบปับขึ้นมาทำให้เสียเงินเสียทอง เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นเรื่องราวดีๆได้หนึ่ง คุณต้องรู้จักแยกเก็บเงินนะคะใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น อะไรที่ไม่จำเป็นก็ต้องรู้จักแยกเก็บถ้าคุณไม่รู้จักแยกเก็บเวลาที่มันมีค่าใช้จ่ายที่แบบปุบปับกระทันหันขึ้นมาคุณอาจจะเป็นหนี้เป็นสินได้และที่สำคัญ อย่าใจร้อนอย่าวู่วามขับรถขับลาก็ห้ามใจร้อนไม่งั้นคุณอาจจะเสียเงินเสียทองจากอุบัติเหตุที่คุณจะต้องไปจ่ายให้เขานะคะถ้ามีประกันก็ดีไปถ้าบังเอิญประกันหมดอายุ คุณต้องจ่ายเองเพราะฉะนั้นน่ะสำหรับชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎ มันอาจจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องการที่เรียกว่าได้เงินเข้ามาแบบปุบปับโดยไม่คาดคิดได้ด้วยเช่นกัน อาจจะเสียเงินแบบปุบปับโดยไม่คาดคิดได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือการที่เรียกว่าอย่าไปตั้ง หนึ่งถ้าจะมีอุบัติเหตุ หรืออาจที่ต้องไปเฉี่ยวไปชนกับเขาหรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายอย่างไม่คาดคิดเกิดขึ้นแต่ก็ต้องระวังการช่วยเหลือผู้อื่นด้วย การช่วยเหลือผู้อื่นการมีน้ำใจ ควรช่วยเหลือแบบแค่เพียง นิดๆหน่อยๆประเดี๋ยวประดาวเป็นครั้งคราวไม่ใช่ให้เขามาผูกมัดอยู่กับเราเลยว่าเขาเดือดร้อนเขานึกถึงเราเขาเดือดร้อนเขานึกถึงเรา ถ้าคุณช่วยอยู่ตลอดเวลาบอกได้เลยนะชาวราศีกรกฎการเงินคุณไม่ใช่เรื่องราวดีๆแน่นอนแต่ต้องบอกเลยนะชาวราศีกรกฎเรื่องการเงินอาจจะไม่ใช่เรื่องราวดีๆสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ เรื่องการงานเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับคุณแต่เรื่องการเงินเป็นเรื่องที่ระดับกลางๆนะคะหรืออาจจะค่อนข้างที่จะทรุดลงสักนิดหนึ่งเนื่องจากว่ามันจะมีปัญหาต่างๆเข้ามามันจะมีอุปสรรคติดขัดต่างๆเข้ามาหรือบางทีก็อาจจะหมดไปกับการดูแลคนในครอบครัวอย่างเช่นลูกหลานหรือแม้กระทั่งคนที่คุณรักได้ด้วยอาจจะหมดไปกับการเจ็บป่วยเจ็บป่วยในที่นี้อาจจะเป็นตัวคุณหรืออาจจะเป็นลูกหลานหรืออาจจะเป็นคนรักหรืออาจจะเป็น พ่อแม่บุพการีของคุณก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูตำแหน่งต่อมาเรื่องความรักความรักสำหรับคนโสดเขาบอกว่าคนโสดเองอ่ะจริงๆเป็นช่วงของการมีเสน่ห์นะ ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนในเวลาเดียวกันนะคะอาจจะเจอทั้งคนดีและคนไม่ดีแต่คนที่คุณเลือกอาจจะไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่นะคะคนดีอาจไม่ได้เลือกคนเลือกอาจจะไม่ค่อยได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีเสน่ห์นะมีคนเข้ามานะ แต่อาจจะยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นลงเอยกันหรือถ้าพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ของการจบกันได้อย่างรวดเร็วจากความใจร้อนจากการที่จะอาจจะพูดจาทิ่มแทงใจอีกฝ่ายหนึ่ง หรือบางทีอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะพูดจาทิ่มแทงเราจนเรารู้สึกว่า เลิกดีกว่านะคะอาจจะมีเกณฑ์ของการทด ทะเลาะเบาะแว้งกันใช้คำพูดคำจาค่อนข้างรุนแรงเกิดขึ้นได้ด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องความรักจึงกลายเป็นไม่ใช่เรื่องราวดีๆสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ทีนี้มาดูความรักสำหรับคนมีคู่ ความรักสำหรับคนมีคู่ ถ้าคนมีคู่ใครที่ยังรักกันดีอยู่ ในช่วงนี้ก็อาจจะไม่มีเวลาให้กับกันมัวแต่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องงาน แต่คนรักของคุณก็ต้องการดูแลต้องการให้คุณดูแลใกล้ชิดนะ ช่วงนี้เขาอาจที่จะรู้สึกเจ็บปวดกับการที่เรียกว่าคุณไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขา และบางทีเวลาพูดคุยอะไรด้วย คุณก็จะใช้คำพูดคำจาที่ค่อนข้างรุนแรงเกินไป มีเวลาให้กับคุณแค่เพียงนิดนิดหน่อยหน่อยหรือบางทีความรักสำหรับชาวราศีกรกฎบางคู่ คู่ครองอาจจะแยกกันอยู่ไปแล้ว อาจจะมีการแตกหักกันเกิดขึ้นแล้ว แต่คุณก็ยังมีใจ คุณก็ยังมีความรู้สึกดีๆต่อเขาอยู่บ้าง เล็กๆน้อยๆ หรือบางทีความรักของคุณอาจจะรู้สึก ด้านชาชินชากับมันไปแล้ว เพราะว่าเจ็บปวดจนชินชาแล้วนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่า ตอนนี้คุณอยากต้องการที่จะ ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเรื่องความรัก ตอนนี้คุณต้องการใครที่จะมาเยียวยาใจคุณ มาทนุถนอมจิตใจของคุณจะมีเข้ามาไหมเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าถามถึงว่ามันเป็นช่วงเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความรักนะสำหรับคนที่มีคู่แล้วแล้วมีปัญหาแล้วเลิกลากัน เป็นช่วงจังหวะที่คุณมีเสน่ห์ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามาแบบปุบปับกระทันหัน โดยที่ต้องดูดีๆว่าบางทีคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจคุณก็ได้นะ เพราะว่าคุณน่ะอาจจะมีตัวเลือกหลายตัว แต่คนเนี้ยเป็นคนที่อยู่นอกกรอบเลย ไม่ได้คิดจะเลือกเลย แต่เขากลับมีความจริงใจกับคุณมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นว่าคนที่เลือกไม่ได้ คนที่ได้ไม่ได้เลือก ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพให้ระวังอุบัติเหตุนะคะ ใครที่ขับรถขับลา ใครที่ ขับรถรวดเร็วต้องระวังอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุเกี่ยวกับ ตัวรถหรืออุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องเลือดตกยางออกเกี่ยวกับตัวคุณก็ได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นน่ะ <clears throat> ใครที่ขับรถขับลาต้องระมัดระวัง อาจจะแขนหักขาหัก หรืออาจที่จะประสบอุบัติเหตุถึงขั้นที่ค่อนข้างหนักเลือดตกยางออกเกิดขึ้นได้นะคะ ใครที่มีเกณฑ์ผ่าตัดไปผ่าตัดซะเดือนพฤศจิกายนเนี้ยเพื่อเป็นการแก้เคล็ด นะคะ ตำแหน่งต่อมา โชคลาภกันบ้างนะคะ โชคลาภการเจ็บป่วยหรือว่า เจ็บป่วยมาดามมองว่ายังไม่มีอะไรนะให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุอย่างเดียวนะคะอ้ออีกอันหนึ่งคือระวังเรื่องโรคหัวใจนะคะระวังอุบัติเหตุระวังเรื่องโรคหัวใจ แล้วก็ระวังออฟฟิศซินโดรม ตำแหน่งต่อมา การใช้ไพ่ oracle ละมาดูว่าไพ่ oracle จะบอกอะไรคุณนะคะเกี่ยวกับเรื่อง โชคลาภ โชคลาภในที่นี้ ทั้งไพ่โคโคโลโนะไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิล โชคลาภจะมีไหมในช่วงต้นเดือนชาวราศีกรกฎมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนสิเนาะจะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงาน แต่ก็ต้องระวังด้วยว่าอย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะ โชคลาภเรื่องการงานมันจะทำให้ drop ลงได้เพราะความใจร้อนความวู่วามของคุณ จะทำให้เกิดถึงขั้นหลุดออกจากตำแหน่งได้ อาจจะไปพูดจาประชดประชันคนอื่นโดยไม่รู้ตัว แล้วใช้คำพูดแรงมันจึงทำให้คุณสามารถหลุดออกจากงานได้หรือพลาด ขั้นตำแหน่งที่คุณจะได้ไปได้ด้วยเช่นกัน ตำแหน่งต่อมาลาภะโชคลาภ ไม่ใช่ตำแหน่งต่อมาลาภะโชคลาภตำแหน่งต่อมา โชคลาภเดี๋ยวกันนะโชคลาภของคุณเนี่ยถ้ามาดามมองว่า โชคลาภในที่นี้มันเกี่ยวกับเรื่องงานแต่เกี่ยวกับเรื่องงานที่มาดามเตือนไปก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์ เรื่องความอดทนต่างๆที่จะต้องมีแล้วคุณถึงจะได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะแต่ถ้าโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยมีไหมมีบ้างนะคะมีบ้างไม่มากนักอาจจะมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่วาสนาของแต่ละคนแต่จะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงานแต่จะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องความรักแต่ความรักก็ต้องดูให้ดีบางคนก็อาจจะเจอคนที่เขามีคู่อยู่แล้วบางคนก็อาจจะเจอคนที่โสดสนิทแต่มีปัญหาเรื่องครอบครัวมาหรือบางที ชาวราศีกรกฎเองก็อาจที่จะได้ความรักแบบชนิดที่เรียกว่าที่อยากได้มันไม่ได้ไอ้ที่ได้มันไม่ได้อยากได้ก็เป็นแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะนั้น ในที่นี้สำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎ จัดว่าเรื่องโชคลาภของคุณมีแต่ไม่มากนัก เรื่องความรักสำหรับคนโสด อาจจะหมายถึงว่า ความรักสำหรับคนโสดอาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะเจอคนที่ เจ้าอารมณ์หงุดหงิดง่ายโมโหง่ายก็ได้นะแล้วก็เป็นคนที่ เคยอกหักผิดหวังเรื่องความรักมาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนสำหรับ เรื่องราวต่างๆนะคะเรื่องราวต่างๆที่มาดามบอกไปแล้วก็จะ เป็นไปตามที่บอก ถ้ามันจะเป็นเรื่องราวดีๆขึ้นมาได้ต้องละความใจร้อนละความวู่วาม ละความพูดแบบไม่มีเหตุผลหรือต้องพูดน้อยๆคิดเยอะๆถึงจะประสบความสำเร็จถึงจะดีใช้ความอดทนค่อนข้างสูงนะคะ แล้วถ้าเมื่อคุณอดทนสูงแล้วก็ใช้ความพยายามด้วยการใช้ ใช้ความพยายามด้วยการปรับปรุงตัวต่างๆนะคะ หรือใช้ไหวพริบปฏิภาณในคำพูดคำจาของคุณน่ะ มันก็จะส่งผลทำให้ เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตคุณได้ แต่เรื่องราวที่เน้นของชาวราศีกรกฎคือเรื่องงานและเรื่องความรักนะคะ เรื่องการเงินหรือว่าเรื่อง โชคลาภอย่างอื่น หรืออาจจะหมายถึง สุขภาพ จัดว่าธรรมดานะคะ ยังไม่มีอะไรที่นั่น แต่สุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุเท่านั้นเองสำหรับใครที่สนใจอยากที่จะเรียนไพ่โคโคโรโนะ ไพ่ญี่ปุ่น หรือไพ่ยิปซีของเสรีกลางไพ่นะคะ ของอันนี้เสรีทาโร่ของอาจารย์เสรี กลางไพ่ที่อยู่ในช่อง YouTube นี่แหละค่ะ ลูกสาวของมาดาม หรือใครสนใจที่จะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซี มาดามจะสอนไพ่ยิปซีของอาจารย์สมบูรณ์สุขเท่านั้นนะคะ ทุกเขาเรียกว่าอะไรนะ ทุกชุดของอาจารย์ ไม่ใช่อาจารย์ถาวรเดี๋ยวขออภัยนะคะ อาจารย์ ที่ทำไพ่ทาโร่เดี๋ยวนะที่ชื่อติดอยู่ที่ปากเอาละค่ะใครที่เข้ามาใครก็จะรู้ละ อาจารย์ที่ทำไพ่ทาโร่ ชุดนี้นะคะชุด ไพ่แสงสุข ไพ่ ทำดีสมหวังไพ่จุดเทียนนะคะของอาจารย์สมบูรณ์สุขแล้วก็อีกอาจารย์หนึ่งคืออาจารย์ปันปัณพัฒน์ถ้าเป็นไพ่ออราเคิลของเขามาดามก็เปิดสอนนะคะใครสนใจเรียนทัก inbox มาได้ที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงหรือใครสนใจเช็คดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ